ผมไม่เข้าใจและแปลกใจและตกใจครับ โพลของสำนักหนึ่ง พยายามที่จะชี้นำสังคม บอกว่า สังคมหรือประเทศไทยอยากได้ นักรัฐประหาร ผู้ก่อการกบฏ พูดตรงๆครับ อยากได้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี สังคมวิปริตไปเลยละครับ ประยุทธ์มาจากการรัฐประหาร ทำลายรัฐธรรมนูญทำลายระบอบ ประชาธิปไตย เดี๋ยวนี้ก็ไปเป็นตำแหน่งใหญ่โตขึ้นไปแล้ว คนไทยบางส่วนโดยเฉพาะ สำนักวิชาการพยายามชี้นำว่า อยากได้ประยุทธ์อยากได้เผด็จการเนี่ยมาปกครองบ้านเมืองอีก ครับดูรูปนี้นะครับ คุณแพทองธารชินวัตร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีถูกศาลรัฐธรรมนูญ สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นการชั่วคราว คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีจากการรัฐประหาร โค่นล้ม คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรปกครองบ้านเมืองมา แปดเก้า ปีเกือบหนึ่งทศวรรษครับ สร้างความเสียหาย ประเมินค่าไม่ได้ให้แก่ชาติบ้านเมืองไม่ว่าหนี้สินการแก้ไขปัญหาหมักหมมมาจนปัจจุบันนี้ คุณแพทองธารชอบไม่ชอบอย่างไร ท่านก็มาตามวิถีทางของ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ซึ่งคุณประยุทธ์ ซึ่งซากเดนจากรัฐประหารได้ร่างไว้ครับ นายกรัฐมนตรีคนแรก ที่มาจากการเลือกตั้งคุณเศรษฐาทวีสิน ก็มีอันเป็นไป แบบที่เห็นนี่แหละครับ ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยดังที่ท่านได้แลเห็น เดี๋ยวนี้คุณแพทองธาร เป็นนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ครับ พูดเลยเถิดไปอยากให้ลาออกอยากให้ยุบสภา ผมคนคนหนึ่งล่ะครับ คิดว่าการลาออกไม่มีความจำเป็นเพราะ ท่านไม่ได้ทำความผิดอะไร เกี่ยวกับเรื่อง เทปเสียงต่างๆผมฟังเป็นแสนแสนล้านล้านเที่ยวแล้ว ก็ไม่สามารถหาความผิด ที่เป็นประจักษ์ ว่าท่านทำลายชาติบ้านเมืองทำให้เสียอธิปไตยอย่างไร ไปเอามากครับให้ระบบรัฐสภา เขาได้เคลื่อนตัวไปได้ตรวจสอบได้ควบคุมกันไม่ดีกว่าหรือครับ สำนักวิชาการโปรดสำเนียกว่าท่าน เป็นบุคคลที่สนับสนุนโดยตรงและโดยอ้อม ให้มีอำนาจนอกระบบ มาปกครองบ้านเมืองอีกอย่างนั้นใช่ไหม เพรียกหา นักรัฐประหาร ไล่รัฐบาลประชาธิปไตย มีปากสำรอกไป เผด็จการเนื้อในนั้นชอบนัก คนที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่อยากเอ่ยชื่อครับ เป็นบุคคลที่เคยไล่ทักษิณชินวัตร ไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตร หยิบนกหวีดผิดซอง นกหวีดมาเป่าอีกแล้ว เพื่อจะขับไล่ รัฐบาลซึ่งมาจาก การเลือกตั้งของพี่น้องประชาชน จะอยู่ได้หรือไม่อยู่ได้ แล้วแต่ขั้นตอนครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยังไงก็เป็นไปอย่างนั้น นี่ยังไม่ถึงท่านเป็น นายกซึ่งถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทำหน้าที่ไม่ได้ในตำแหน่งนายกเดี๋ยวนี้ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง วัฒนธรรม กลไกมันเป็นอย่างนี้ พวกที่ทนไม่ได้ แหม ถ้าเป็นตระกูลชินวัตรขึ้นมาปกครอง มันจะล้มจะตาย ยังกับใครจะไป ขุดล้มโคตรตระกูลของท่าน อคติอย่างนี้ใช้กับบ้านเมืองไม่ได้ครับ จึงฝากนะครับ เพรียกหานักรัฐประหาร ไล่รัฐบาลประชาธิปไตย มีปาก สำรอกไป เผด็จการเนื้อในนั้นชอบนัก